สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายจิขอสวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะจ๊ะที่เข้ามาชมอยู่ช่องสไตล์ยายจิที่ยายจิให้แนวทางเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาดูแนวทางที่ช่องสไตล์ยายจิเด้อจ้า เป็นจังใดเนาะ โชคดีกับยายจิไหม ยายจิจับคู่ให้เขาเด้อพี่น้อง ปังๆ เลยนะงวดนี้ เข้าตัวที่ยายจิเด่นด้วยเนาะ ถ้าว่ายายจิจะบอกว่า เด่นบนเนาะ เด่นติดบน แต่ถ้าล่างก็ต้องเป็นล่างสี่ตัว ถ้ายายจิก็บอกอยู่ตลอดว่า ของยายจินี่ สูตรสไตล์ยายจินะ ยายจิจะให้ดูเนาะพี่น้อง อ่ะ ก็แบบนี้ เลขเด่นติดบนเนาะจ้ะเนาะ งวดที่ 36 แล้วนะคะ 2 4 6 เนาะ ยายจิเด่น 4 กับ 6 เนาะจ้ะ 110 หน่วย แต่คำว่าร้อยก็คือเป็นหลักหน่วยของล่างสี่ตัว ถ้าว่ามันมาเป็นหลักร้อยเนาะ อาจารย์เพิ่นก็เป็นหลักสิบบนล่างอยู่แล้ว ยายจิก็เอาหลักของอาจารย์มาใส่กับแนวทางของยายจิเนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่า ของยายจินี่ สูตรยายจินี่เป็นหลักร้อยเนาะ มันก็จะเป็นล่างสี่ตัว มันจะมี ยายจิบอกตลอดว่าถ้ามันถูกจับคู่แล้ว ถ้ามันลงไปล่างสี่ตัวเนาะจ้ะ ก็เป็นผลพลอยได้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะให้ FC นะ เป็นทั้งบน และก็ล่างสี่ตัวเด้อจ้ะ ไม่ต้องกลับ ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิดเด้อพี่น้อง บ่ต้องกลับเด้อจ้ะ จัง มันก็หลายตัวอยู่แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะ เสี่ยงโชคไปเลย ถ้าตามยายจินะ เสี่ยงโชคไปเลยว่า เพราะว่ายายจิก็เน้นให้เนาะจ้ะ เน้นให้อยู่แล้วจังซี้นะจ้ะ เพราะยายจิก็เด่นมาให้อยู่แล้วสามตัวก็เหลือสองตัวแบบนี้นะพี่น้อง ถ้ามาตัวรองก็ มันก็อยู่ในนี่แหละพี่น้อง ถ้าอาจารย์ ถ้าของยายจิเนาะ 110 หน่วย ถ้าของยายจิงวดนั้น มันปัง มันเข้า ถ้าว่าของอาจารย์หลักสิบบนล่าง ทั้งสองอาจารย์ชนกันหรือสามอาจารย์กับอาจารย์เกียงเนาะ ก็หมายความว่ามันก็ต้องเป็นล่างด้วยอยู่แล้ว ล่างสี่ตัวนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องให้เป็นทั้งบน แล้วก็คู่ล่างสี่ตัวเด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นเนาะ ยายจิก็เด่นมาอยู่แล้ว 16 เนาะจ้ะ ก็เข้า 16 ล่างสี่ตัวเต็มๆ เพราะ 6 ยายจิจะเป็นหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยล่างสี่ตัวเนาะจ้ะ จ้า มีใครโชคดีด้วยไหมคะ มีใครโชคดีไหม ถ้าผู้ใดโชคดี ยายจิขอแสดงความดีใจด้วยนะจ๊ะ จ้า เตรียมแคปหน้าจอได้จ้า ยายจิจะลงให้อีกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอได้จ้า แคปหน้าจอนะ โอ้ย ลืมเปิดไฟเนาะ ยิ่งบ่สว่างอยู่ ไฟโทรศัพท์ยายจิเดี๋ยวดับเดี๋ยวมอดอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวบ่สว่างเนาะ ลาวพัฒนา จั่งใดก็ซ่างมันพี่น้อง ขอให้พี่น้องมองเห็นนำแหน่ พอได้อ่านออกเนาะพี่น้องเนาะ ยายจิก็บ่เก่งโทรศัพท์ปานใดพี่น้อง นี่ก็ลูกชายสอนเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ยายจิ ก็เลยว่า แม่อยากทำช่อง เปิดช่องยูทูบ แม่กะ ดีกว่าแม่กะ ยามแม่ว่างเนาะ ก็เลยบอกเพิ่น ยามแม่ว่างจะเฮ็ดจั่งใดดีกว่าแม่บ่มีงานเฮ็ดเนาะ งานทำจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าว่างๆ ก็จะได้ลงให้เอฟซีเบิ่งเนาะ เผื่อมีเอฟซีหลายจั่งซี้นะ ก็เลยลูกก็เลยสอนพี่น้อง ก็ทำไปตามภาษายายจิเลยล่ะพี่น้อง แต่กับแนวทางมันก็เข้าดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ จ้า ยายจิ เลขเด่นติดบน งวดที่ 37 เบิ่งเด้อจ้ะ งวดที่ 37 นี่มันจะปังบ่พี่น้อง มันจะปังไหม ปังอีกได้ไหมเนาะพี่น้อง ลางเทื่อช่วงนี้บ่อยากติดต่องวดเนาะพี่น้อง ที่ผ่านๆ มา โอ้ย ติดต่องวดดีแท้เด้พี่น้อง มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็ติดต่องวดอยู่แล้วล่ะ มันก็มีอยู่แล้วพี่น้อง มันสักระยะหนึ่งมันก็ต้องมีติดๆ กันอยู่แล้วพี่น้อง เดินดีนะ เด่นเด้อจ้ะ งวดนี้ยายจิเด่นได้ 035 เห็นไหม 035 นี่มันมานำ มาได้พี่น้อง ของอาจารย์ใช่ไหม ใช่ไหม เอาแล้ว เอ้า ยายจิกับอาจารย์ก่อ อาจารย์นิว ตกตัวเดียวกันตัวติพี่น้อง โอ้ย ยายจิเอ้ย ยายจิ ไม่ใช่แล้ว ยายจิ ยายจิ พี่น้อง เบิ่งแหน่ติล่ะ ยายจิไปเบิ่งของอาจารย์ โอ้ย ขอโทษทีเด้อพี่น้อง ยายจิน่ะ มึงเนี่ย ยายจิได้ตัวนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ยายจิเด่นได้ตัวนี้ ตัวใหม่เด้อจ้ะ โอ้ย ไปเบิ่งผิดพี่น้อง ไปเบิ่งของอาจารย์นิว ยายจิได้ 516 เด้อพี่น้อง 516 ยายจิจับคู่ให้นะจ๊ะ จะปังไหม ขอให้ปังเนาะ ขอให้ปังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวดูของอาจารย์ก่อนได้หลักอะไรมั่งเนาะ โอ้โห ทำไมศูนย์มาหรือเปล่าเนาะพี่น้อง มาในแม่เนาะพี่น้องเนาะ ชนศูนย์ตัวเดียวอยู่แล้วเนาะ 05 01 06 01 มาแล้ว เห็นไหม 01 มาแล้ว ความฝันของน้องชาย จะมาไทยหรือลาวอีกไหม ตามนะ ตามนะ 25 21 26 35 31 36 45 41 46 เอาเบิดทุกตัวดีกว่าเฮามาแบบ เอาแต่แค่ตัวเด่นแบบนี้พี่น้อง มันก็มีโอกาสที่จะพลาดเนาะจ้ะ 55 หลายตัว ถ้ามันเข้าดีก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องกลับเด้อจ้ะ ยายจิบ่ให้พี่น้องกลับดอกพี่น้อง ถูกไม่ถูก ก็ตามนั้นเด้อพี่น้อง ไม่ต้อง <laughs> โอ้ย บอกไปแต่สร้างเทยายจิว่าเลยเนาะ ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ เดี๋ยวสินี้ยายจิกะจะเด่นให้เด้อจ้ะ ยายจิจะเด่นให้นะ ยายจิ 1 กับ 6 นะคะ เด่น 1 กับ 6 เด้อจ้า เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบว่า โอ้ย เขาทะเลาะกันเลย แป๊บนึง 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 ยายจิก็จะเป็น 01 06 01 06 นี่คือเป็นตัวเด่นของอาจารย์เพิ่นเด้อจ้ะ 01 กับ 06 แต่ยายจิก็จะให้เป็น 5 โอ้ย 5 อันนี้ โอ้ย เห็นไหม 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 ยายจินะ 51 56 51 56 เนาะจ้ะเนาะ ยายจิก็จะเด่นให้แบบนี้พี่น้อง 51 56 แล้วอาจารย์ เท่านี้เด้อจ้ะ เท่านี้เลยจ้า หกคู่นะคะ เด่นหกคู่นะคะ จะบอกให้นะจ๊ะว่าอาจารย์เกียง ไทยอาจารย์เกียงเด้อจ้ะ ยายจิจะเขียนตรงนี้เนาะ โอ้ย อย่าเพิ่งเด้อ อย่าทะเลาะกันให้ค่อย โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อันนั้นขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จแล้ว อ.เกียงไทย อ.เกียงเด้อจ้ะ ไทย อ.เกียง เด่น 4 กับ 5 ไม่ปักหลักเด้อจ้ะ โอ้ย ยายจิเนาะ ตาย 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 อ่ะ เขียนตรงนี้ ไทย อ.เกียง อ.เกียง 4 กับ 5 ไม่ปักหลักเด้อจ้ะ ไม่ปักหลัก เห็นไหม 4 มาแล้ว 4 มาแล้วพี่น้อง 4 มาแล้ว ตรงกับ อ.อ้อยเนาะ เอาวงกลมให้เลย 4 มาแล้ว จะมาไหม ตรงกับ อ.อ้อยนะคะ อันนี้คือไทยเด้อจ้ะ ของ อ.เกียง เพราะว่ายายจิบ่ได้ลงให้ ยายจิลืมจ้ะ จ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีจ้า ขอให้เอฟซีจงโชคดีนะจ๊ะ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พูดเร็วๆ